สวัสดีค่ะเพื่อนๆอากาเซ่วันนี้ใหม่ก็มีข่าวดีมาแจ้งแล้วนะคะ เนื่องจากสหมงคลฟิล์มนะคะ ได้ประกาศออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ว่าในวันที่ 26 ธันวาคมนะคะ จะมีการฉายหนัง ChristmasCarol ของพี่ JinYoung นะคะ ที่พารากอนซีนีเพล็กซ์นะคะ ในรอบ 18 นาฬิกานะคะทุกคน แต่รอบนี้มีความพิเศษตรงไหนนั้นก็คือ เราได้ดูหนังแล้วเราก็มีได้ LIVE พูดคุยกับพี่ JinYoung ด้วยจ้า ซึ่งเราก็จะได้ร่วมเป็น1ใน 10 แฟนผู้โชคดี ถามคำถามสุด Exclusive กับพี่ JinYoung ด้วยเรามาลุ้นกันว่าเราจะได้เป็นหนึ่งในนั้นไหมที่ได้ถามคำถามกับพี่ JinYoung นะคะ งานนี้นะคะจัดเพียง 800 ที่นั่งเท่านั้นนะคะ ในราคาบัตรที่นั่งละ 699 บาทเท่านั้นทุกคนค่ะ ที่สำคัญเลยนะคะ ไม่ควรพลาดเลย เพราะมีแค่รอบนี้รอบเดียวเท่านั้นนะคะทุกคนคือแบบเป็นรอบแบบ Exclusive สุดๆ เป็นรอบเดียวเท่านั้นที่จะได้แบบ LIVE พูดคุยกับพี่ JinYoung แล้วก็ดูหนังพี่ JinYoung ไปด้วย ฉะนั้นใหม่คิดว่าอากาเซ่เพื่อนๆอากาเซ่แล้วก็เมนพี่ JinYoung ทุกคนต้องไม่พลาดอย่างแน่นอน ไม่ควรพลาดห้ามพลาดโดยเด็ดขาดนะคะทุกคนค่ะ แล้วไปร่วมดูหนังพูดคุย LIVE กับพี่ JinYoung กันในวันที่ 26 นี้นะคะทุกคนไปกันเยอะๆนะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ใหม่ด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย